แมวร่าแมวร่ามาแล้วมาแล้ว เอ้า มึงย่างขาไหลของท่านปะ ใช้บักบูมอ่ะ เออ เอา ด็อกเตอร์บูม มันก็ว่าตัดผมป่ะ เนาะ
ตัดผมจักหน่อย
เออเขาน่าจะตัดผมจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามัน เทื่อนึงมีรอบนึงเนี่ยต้องตัดผมดูดีนะนี่มันปล่อย ยินดีกับหลานสาวนะครับหลานสาว หลานสาวก็หลานเขยนะครับ โดยคุณนายแป้งนะครับ แป้งกำมะสิทธิ์นะไม่ใช่แป้งกำมะหยี่นะครับ <laughs> มาเข้าร่มครับเข้าร่มครับเข้าร่มครับ เออ เนี่ย ขึ้นมายืนบนนี้ก็ได้เนี่ย แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณแม่ครับ แสดงความยินดีนะครับคุณแม่ครับ
ขอบใจมาก
ครับ เนี่ยขึ้นมาถ่ายข้างบนเนี่ย ตรงนั้น ฮะ เหรอ ไป เออ ครับตอนนี้วุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่ากำลังหามุมถ่ายรูปนะครับช่างภาพอยู่ไหนครับ ฮะ ช่างภาพช่างภาพ เออ เออ ครับ วุ่นวายนะครับ คนเยอะมากครับตอนนี้นักศึกษาที่จบกันแล้วก็กำลัง ลงมานะครับ ภาคแทบไม่ทันนะครับ
สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีทุกท่านนะคะ เป็นบัณฑิตรุ่นที่มีความสนุกสนานที่สุดนะเดี๋ยวเราจะพูดพร้อมกันว่า ศรีปทุมธนบุรีคณะบัญชีสวัสดีค่ะดังนะเดี๋ยวนะ โดนพร้อมไหมครับ โอเคเดี๋ยวจะเป็นเนื่องจากว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรก
สีชมพูสู้สู้
นะ
นี่ครับยินดีด้วยกับหลานสาวนะครับ ได้เป็นด็อกเตอร์แล้วครับ ด็อกเตอร์โมมี หรือว่าอีเมแซบตล้านแตกนะครับ <laughs> กับความสำเร็จแล้วครับ นั่นก็ด็อกเตอร์มันมานะครับ ด็อกเตอร์ เอาช่วงรอครับเอา ธรรมชาติมุมธรรมชาติก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าอยากถ่ายเต็มที่แล้วครับ เนี่ยเอามุมนี้ก็ได้เนี่ยแบบ อันนี้หน่อย เอา ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์
โอเคโอเคแล้วเราทำไง โอเคครับนี่แหละครับประโยชน์ของปริญญา
เกียรตินิยมอันดับสอง
โอเค
เอ้า
เดี๋ยวเราจะ
ไอ้ไม่ได้เกียรตินิยมอันดับไหน
ด้านล่าง
ไม่มีเกียรติเลยเอาเลย
ต้องลงไปทีละแถวนะคะเพราะนี้เราจะใช้
มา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 
นาทีในงานกันนะฮะ เอา1 ชั่วโมง
มามา
20 30 ถึง1 ชั่วโมง โอเค5 นาทีพอนะคะง่ายๆโอเคนะ
แล้วภาพคู่ก่อนสองคน
เพื่อการเปิดบริษัทเป็นชื่อร้านกันได้ไหมมียังไงบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8ดังนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6ก็เดินลงมาเดี๋ยวเรามีก็ติดเพียนะทุกคนจะถอยมาทีละแถวนะจะถอยแล้วเราจะหันหลังหันหน้าเข้าตึกพร้อมนะเดี๋ยวตรงนี้จะถอยหลังนิดนึงนะลูกเดี๋ยวเราเต้นพร้อมกันเดี๋ยวจะเด็กจะขึ้นย้ายไปข้างบนนะครับง่ายๆพร้อมกันหนึ่งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นะฮะอ้าวโอเคพร้อมพร้อมเพลงมา มาได้เลยครับเด็กๆแถวแรกนะแถวแรกให้ลงมานะ
ดูความน่ารักนะครับ
ขอฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
มาครับมาครับมาครับ แม่มาครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ มาแม่ ด่วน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 
3 4 5 6 7 8 1 2 3 2แถวหน้าเดินมา1
ฮะ
2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เดินมา1
เอ้า <laughs> เหลือพ่อกับแม่
2ลงมานะครับขออนุญาตนะครับ โอเค โอเคเดินมาเลยครับสองแถวต่อมา เราจะให้มันเข้าเล่นไม่ใช่อะไรนะ เดินมาแล้วเดิน เดินมาอีกไหมครับ โอเค นิดเดียวนิดเดียวขอหน้าเดินนิดนึง
อันนี้เร็วๆแล้ว
โอเค เอาสิบสองแล้ว คณะบัญชีกำลังหัน โอเค ตอนนี้สบายไหมสบายกว่าเดินแบบไหม
<laughs> พ่อสวัสดีครับ เสื้อได้มาแล้ว
อ๋อได้มาแล้วนะ
เดี๋ยวเย็นนี้เอาให้
รุ่นน้อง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 รุ่นน้อง
พ่อมานานแล้วเหรอ
ที่เตรียมตัวเซอร์ไพรส์พี่ๆด้านเดียวด้านหน้าเลย
มาตั้งแต่ ก่อนเที่ยง
อ๋อ
เพราะว่าอยากจะให้ทุกคน
แสดงความยินดีด้วยนะพ่อนะ
เดี๋ยว
ได้ลูกชายด็อกเตอร์แล้ว <laughs> เออ
อย่างที่บอกว่า
ปลื้มใจที่สุดแล้วเนี่ย
โอเคอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะฮะท่านรองคณบดีเอาโดรนมาลงภาพโดรนมาเพื่อเก็บภาพความประทับใจกับพวกเรานะฮะใช้เวลาไม่นาน
กำลัง อัดวิดีโอไว้ดู
นะ อาจารย์
ไปดู
พร้อมค่ะพร้อมค่ะเอาละ
ภาพแห่งความยินดีต้องบันทึกวิดีโอไว้ดูหน่อย <laughs> เออ
ได้ครับโอเค
ฮะ เออ
เอาทุกคนเมื่อจากตรงนั้นไปทุกคนก้าวถอยหลังสองก้าวครับประดิษฐ์
เอา
หนึ่งสองโอเค
แดดเปรี้ยงเลยครับ
หนึ่งแขนครับ แขนนี้แขนเดียวแขนเดียว แขนเดียว สวยมากตั้งแต่หน้าเลยเนี่ย
อ่ะ
ปีหนึ่งเจริญพรลูก
เออ
อ้าว
พร้อมยัง
แขน
เอามาเถอะ เร็วๆมันร้อนมันร้อน
ฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมฝั่งนี้ด้วย
ผมไม่เคยตากแดดนานขนาดนี้นะครับ
เดียวแป๊บเดียวนะฮะเพราะว่าเราจะเก็บภาพไว้ให้เราทุกคนนะฮะน่ารักมาก โอเค
ดูช่างภาพครับ อ่ะ
เดี๋ยวนะยัง
เออ
ยังนั่งอยู่ไหมเป็นถือว่า
โอเคครับ
ไอ้หนูตัดตรงนี้ลูกขึ้นมาแล้วมา นะฮะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ น้องๆไปที่ไหนครับ
ฮะ เห็น
นะโอเคทุกคน
นี่ไม่เห็นได้ไงนี่
ใช่ไหม
วิดีโอทำงานอยู่เนี่ย
อาจารย์ขึ้นด้านบนเลยฮะ อาจารย์
<laughs> ไปไปไป